คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะครับ สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันนี้จะตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือน หก ปีมะเสงงูเล็กนะครับชนะสาจะเป็นมนุษย์ผู้ชายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันนะครับเลขนำโชคสีนำโชคของวันนี้คนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง inbox ของแพลตฟอร์มที่คุณรับชมหรือ TikTok เอาไว้ได้เลยนะครับผมโอนเงินจองคิวไว้ก่อนได้เลย นะครับสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นอ่าสีม่วงส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของอ่าความรักวันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่ดึงดูดในเรื่องของการอุปถัมภ์นะครับก็คือสีส้มและสี เหลืองอ่อนส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับเลขนำโชคนะครับวันนี้จะเป็นเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเก้าเลขเจ็ดเลขสองและเลขหนึ่งนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับหรือกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กับอาจารย์นะขอให้นะครับได้รับพลังงานพลังงานดีๆนะครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโชคมีลาภนะครับ มาดูครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ โอ้โหได้ไพ่อ่าสองดาบวันนี้กิจการงานของคุณให้ระวัง ในเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งในตัวเองความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับนะ วันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อนะครับแล้วก็ไม่ค่อยฟังใครต้องใจเย็นๆนะครับนะค่อยๆเคลียร์งานไปการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินยังไม่ ประสบความสำเร็จนะครับนะวันนี้ต้องเก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมายสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้นะครับอาการเป็นหวัดนะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับให้ระวังความขัดแย้งนะครับคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะครับหรือคนใกล้ชิด นะก็นิ่งๆไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับไปถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับขอโชคลาภนะครับจากพระแม่ต่างๆที่คุณนับถือได้ไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้จะฮะ วันนี้จะได้ไพ่สองดาบอีกเช่นกันนะฮะโอ้โห วันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะนะดูเครียดๆให้ระวังความขัดแย้งหรือการมีปากมีเสียงครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับสุขภาพวันนี้ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้นะครับ หรือการเป็นหวัดนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากมีเสียงกันหน่อยนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยดี วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับผมแล้วก็ ไปถวายสังฆทานนะครับไปปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงกันหน่อยนะครับนะจะได้มีโชคมีลาภกันบ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ อ่าได้ไพ่ อ่ะเจ็ดไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับนะเพราะต้องเจออ่าความท้าทายเยอะนะครับนะคู่แข่งเยอะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอ่าเหงื่อไม่ตกก็ไม่ค่อยได้ตังค์ต้องทำเองนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะ ให้ออกกำลังกายดูแลเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื่องโรคกระดูกปวดตามข้อความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็ความรักมักจะมีคู่แข่งนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะครับมักจะไม่ค่อยลงรอยกันนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับปางปางนอนเนาะแล้วก็ให้ไปถวายสังฆทานดูแลศาลเจ้าที่เจ้าทางบ้านตัวเองนะครับก็จะขอโชคขอลาภได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่นะครับสาม ไม้เท้ากิจการงานของคุณวันนี้ดูโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับงานมา ดีแล้วนะครับแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะพอมีโชคลาภอยู่บ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปหมั่นออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับความรักมีโอกาสพัฒนาไปได้ ความรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความรักจะมีโอกาสพัฒนาไปได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรไปขอพรขอโชคลาภที่หิ้งบูชาที่บ้านได้เลยนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะสามถ้วยกิจการงานของคุณวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับผมนะคู่แข่งเยอะแต่ก็จะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอ่าวันนี้จะได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการเงินนะครับนะเข้ามาดีนะสุขภาพนะครับวันนี้ต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็นะจะสมหวังในเรื่องของความรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นกำลังจะได้รับการคลี่คลายค่อยเป็นค่อยไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นปฏิบัติจะโชคดีมากท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะ อ่าอัศวินไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะต้องลุยต้องสู้นะครับวันนี้คุณมักจะเป็นคนที่อยากทำก็ทำทำแป๊บๆแล้วก็หยุดอะไรประมาณนี้ยังไม่สม่ำเสมอนะฮะการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับต้องลุยหน่อยนะครับกว่าจะได้เงินมาสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะ ต้องออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ มักจะได้รับความรักดีๆเข้ามานะคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณต้องหันมาดูแลเอาใจใส่ความรักกันด้วยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง รำพึงนะครับผมแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระดูแลหิ้งพระด้วยจะได้ดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะ King of ครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นวันเสาร์วันนี้จะโชคดีนะครับ มักจะมีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคนที่อบอุ่นจริงจังจริงใจครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับมีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรก นะครับแล้วก็ไปไหว้พระภูมิเจ้าที่ก็จะได้โชคได้ลาภวันนี้ครับ วันนี้ขอพรนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นแล้วให้หันหน้านะไปทางทิศเหนือและขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่าลืมนะครับนะใครชมจนจบถือว่าโชคดีวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ